บ้านก็สวยดีนะ สภาพบ้านอ่ะก็ยังดีอยู่เลย ราคาสิบล้านอ่ะ ขายได้ง่ายๆ
นี่ถ้าไม่ติดว่าได้ค่าในหน้าเยอะนะ หนูอะไม่มาเสียเวลานั่งรอแบบนี้หรอก
หนู บ้านหลังนี้ที่ประกาศขายใช่ไหม
บ้านหลังนี้ราคาสิบล้านนะ อย่างแกจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ
ผมไม่ใช่ขอทานนะ ผมจะมาซื้อบ้านหลังนี้จริงๆ
หิวน้ำใช่ไหม ได้ เดี๋ยวฉันจะจัดให้
จัดไปเลยลูก
บ้านหลังนี้แหละค่ะที่ดิฉันต้องการขาย
แล้วคุณนุชตั้งใจขายเท่าไหร่คะ
สิบล้านค่ะ
ได้เลยค่ะ ค่านายหน้าก็ สามเปอร์เซ็นต์ ตามปกติเลยนะคะ
เซลล์ระดับมืออาชีพอย่างพวกฉัน บ้านสวยๆแบบเนี้ย คงอีกไม่นานก็ขายได้ค่ะ
ได้ค่ะดิฉันฝากด้วยนะคะ
เออ แล้วทำไมคุณนุชถึงอยากขายบ้านหลังนี้ล่ะคะ
คือฉันจะนำเงินไปเป็นค่ารักษาพี่ชายดิฉันนะคะ
อ๋อ ดิฉันขอถามหน่อยได้ไหมคะ แล้วพี่ชายของคุณนุชอะค่ะ ป่วยเป็นอะไรเหรอคะ
เออพอดีพี่ดิฉันเขาประสบอุบัติเหตุสมองผิดปกติก็เลยต้องส่งตัวไปผ่าตัดที่ต่างประเทศอะค่ะ อ้าวพี่ฟุ๊ก
นี่นุชพี่พี่หล่อไหม ผมหล่อไหม เสื้อสุดเสื้อสุด
พี่ไปเอาชุดใครมาเนี่ยพี่ไปขโมยเขามาใช่ไหม
พี่ไม่ได้ขโมยนี่นี่พี่ พี่มีเงินให้นุชด้วยนะเอาไปซื้อขนมกิน
โหพี่ไปเอาจากไหนมาเนี่ยทั้งสูททั้งเงินเดี๋ยวตำรวจก็จับหรอก
ตำรวจตำรวจพี่พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดพี่ไม่ได้ขโมย อย่าจับอย่าจับพี่นะ
พี่ฟุ๊กไปเอามาจากไหนหนูจะได้เอาไปคืนเขา
ไม่ได้เอาพี่พี่เสกนะพี่เสกพี่เสกออกมา
เออ นี่พี่ชายของคุณนุชเหรอคะ
ใช่ค่ะเออหนูต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีวันนี้ไม่ได้พาเดินดูบ้านเลยหนูขอไปดูแลพี่ชายก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณนุชดิฉันกับลูกอ่ะ จะเดินดูบ้านเอง ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวดิฉันต้องพาพี่ไปก่อน ตามสบายนะคะ
ค่ะค่ะ
พี่ฟูมานี่
โอ๊ย แม่ละเหนื่อยจริงขายบ้านหลังนี้ ไปได้ก็ดี ไปเถอะลูก เราไปเดินดูกัน
โอเคค่ะคุณแม่
บ้านก็สวยดีนะ สภาพบ้านอ่ะก็ยังดีอยู่เลย ราคาสิบล้านอ่ะ ขายได้ง่ายๆ
ค่ะคุณแม่ นี่ถ้าไม่ติดว่าได้ค่าในหน้าเยอะนะ หนูไม่มาเสียเวลานั่งรอแบบนี้หรอก แถมอากาศร้อนก็ร้อน
ช่างมันเถอะลูก เพื่อค่านายหน้ารอแค่นี้จะเป็นไรไป
หนู บ้านหลังนี้ที่ประกาศขายใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ แล้วแกจะอยากรู้ไปทำไม
ก่อนจะพูดอะไรอ่ะลุงขอกินน้ำก่อนได้ไหม ลุงเดินมาตั้งไกลอ่ะคอแห้ง หิวน้ำมากเลย
หิวน้ำก็ไปซื้อกินสิมาขอคนอื่นกินอย่างนี้ได้ยังไง บ้า
แถวนี้ไม่มีร้านขายน้ำเลย ผมคอแห้งจะแย่อยู่แล้วผมขอกินน้ำก่อนได้ไหม
ไม่มีร้านขายน้ำหรือไม่มีเงินซื้อกันแน่ สภาพ ขอทานชัดๆ
นี่จะมานั่งเกะกะอะไรตรงนี้ ออกไปนั่งที่อื่นเลย
ผมจะมาซื้อบ้านหลังนี้นะ
ฮะลุงเนี่ยนะจะมาซื้อบ้านหลังนี้ พูดออกมาได้ไม่อายปาก
บ้านหลังนี้ราคาสิบล้านนะ อย่างแกจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ
ใช่ค่ะคุณแม่ ขนาดเงินซื้อน้ำห้าบาทสิบบาทยังไม่มีปัญญาจะซื้อเลย สภาพอย่างขอทาน
ลุงจะมาซื้อบ้านหลังนี้จริงๆ แล้วคุณสองคนล่ะ มาทำอะไรที่นี่ หรือว่าเป็นเจ้าของบ้าน
ไม่ใช่เจ้าของบ้านหรอก พวกเราเป็นนายหน้าขายบ้านหลังนี้ต่างหาก
อ้าวเป็นนายหน้าเหรอ งั้นดีเลยจะได้คุยรายละเอียดกัน
ปัญญาอ่อนหรือเปล่า บ้านหลังนี้ราคาตั้งสิบล้าน จะให้ฉันคุยกับคนอย่างแกเนี่ยนะ
ใช่ค่ะคุณแม่ มาทางไหนก็ออกไปทางนั้นเลย ออกไป ไปสิ
ไล่ขนาดนี้แล้วยังไม่ออกไปอีก
ผมไม่ใช่ขอทานนะ ผมจะมาซื้อบ้านหลังนี้จริงๆ
โอ๊ย พูดไม่รู้เรื่องหรือไง อ่ะ หิวน้ำใช่ไหม ได้ เดี๋ยวฉันจะจัดให้
นี่นี่หนูจะแบ่งน้ำให้ลุงกินแล้วใช่ไหม
จัดไปเลยลูก สมน้ำหน้า <laughs> ก็จะได้ตื่นไง เลิกเพ้อเลิกฝัน <laughs> ตลกอ่ะ <laughs> เปียกมาลอกมาแลก
พวกคุณทำอะไรเนี่ยทำแบบนี้มันเกินไปเลยนะ
ยัง ยังไม่ไปอีก หรืออยากจะโดนอีกรอบนึงฮะ คุณแม่คะ เอาน้ำมาเลยค่ะ
ได้เลย สาดมันเลยลูก
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ตาแก่ขอทานคนนี้สิคะ มันบอกว่ามันอาจจะมาซื้อบ้านหลังนี้ค่ะคุณนุช
ดูสภาพมันสิคะ พวกฉันไล่มันไปแล้วนะคะ แต่ไล่ยังไงอ่ะมันก็ไม่ไปสักที
ใจเย็นๆนะคะหนูคิดว่าเราคุยกันดีๆกับลุงเขาก็ได้ ไม่เห็นต้องไล่กันขนาดนี้เลย
ก็แค่คนแก่ขอทาน แถมยังสติไม่ดีด้วย คุณนุชอะอย่าไปให้ค่ามันเลยค่ะ
คุณทิพย์ นี่คุณไม่ควรดูถูกเหยียดหยามคนอื่นแบบนี้นะคะ
ลูกฉันพูดถูกแล้วค่ะ มันบอกว่าจะมาซื้อบ้านราคาสิบล้าน กล้าพูดออกมาได้ยังไง
นี่คุณเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ดิฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
งั้นดีเลย ผมจะได้คุยกับเจ้าของบ้านโดยตรง เนี่ยนายหน้าขายบ้านสองคนเนี่ยพูดเป็นรู้เรื่องเลย ไล่ผมด่าผม แถมมาน้ำมาราดผมอีก
นี่พวกคุณทำกับเขาขนาดนี้เลยเหรอ ฉันผิดหวังในตัวพวกคุณมากเลยนะ
นี่คุณนุชไปเชื่อคำของไอ้บ้านี้ด้วยเหรอ
เราคงร่วมงานกันไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ฉันรับไม่ได้จริงๆ ที่จะต้องจ้างพวกคุณสองคนมาขายบ้านให้ฉัน
นี่คุณนุชว่าอะไรนะ จะไม่จ้างเราสองคนแม่ลูกขายบ้านให้ เพราะไอ้แก่คนนี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ จะให้ฉันทำยังไง จะให้ไปเข้าข้างคนที่ดูถูกเหยียดหยามคนอื่นเหรอคะ เชิญพวกคุณสองคนกลับไปได้แล้วค่ะ คุณลุงคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วบ้านหลังนี้คุณลุงจะซื้อจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่สิ ลุงตั้งใจมาซื้อจริงๆ
บ้านหลังเนี้ยนุชตั้งราคาไว้สิบล้านบาท คุณลุงซื้อไหวใช่ไหมคะ
สิบล้านเหรอ ซื้อได้สิ สบายมาก
คนบ้าเท่านั้นแหละที่จะเชื่อ สภาพแบบนี้เหรอจะมาซื้อบ้านราคาสิบล้าน ไม่มีทางอะ
มันก็ไม่แปลกหรอกลูก ในเมื่อคุณนุชเขามีพี่ชายสติไม่ดี ก็อาจจะติดเชื้อมาบ้าง
น่าจะใช่ค่ะคุณแม่
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ พวกคุณไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้ พี่ฉันป่วยก็จริง แต่ก็ป่วยแค่กาย รักษาเดี๋ยวก็หาย แต่พวกคุณป่วยใจ รักษาที่ไหนก็ไม่หายแล้วค่ะ
อยู่นี่เอง
อ้าวคุณ
นี่คุณลุงรู้จักพี่ชายของหนูด้วยเหรอคะ
เอ้านี่ไม่ใช่หนูเหรอ ลุงเพิ่งเจอก่อนมาถึงบ้านเนี้ย
อ๋อ งั้นก็แสดงว่าเสื้อสูทกับเงินที่พี่ฟุกได้มา ก็เป็นของลุงงั้นสิ
ใช่ของลุงเอง ลุงเห็นแล้วสงสารก็เลยให้เขาไป คุณมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย
สุด หล่อ สุดหล่อ อยากอยากได้สูตร รอรอ สูตรรอ
เสื้อผมตัวนี้เหรอ
อยากได้รอรอขอขอขอสูตรรอ ขออยากได้ขอ
ตัวนี้เหรอ
ขอ
อ่ะอ่ะให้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 อยากได้ก็เอาไป
สูตรสูตร สูตร รอ รอรอรอ นี่ รอ ของกางเกงด้วยสิ
เกงอีก เอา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 
รอรอรอ
เอา
เอารองเท้าด้วย
ฮะ รองเท้าด้วยเหรอ
รองเท้าด้วย
เอา เอา
รอรอโอ้
เอาเอาให้ให้ให้
หล่อแล้ว ขอบคุณนะครับ
หมดเลย เอา แล้วทำไมตาไม่ติดเนี่ย เอากุญแจอยู่ในกางเกงเอา เอาไปไหนแล้วเนี่ย ฮัลโหล สมชายเหรอ เนี่ยเอากุญแจสำรองมาให้หน่อยเนี่ยผมจะไปดูบ้านเขาเนี่ยถ้างั้นผมจะเดินเข้าไปดูบ้านเขาก่อนนะ โอเคโอเค
ทิพย์ สรุปแล้วตาแก่นี่ก็ไม่ได้จนนะ
น่าจะใช่ค่ะคุณแม่
งั้นเราไปคุยรายละเอียดต่อกันในบ้าน เปิดแอร์เย็นๆคุยกันต่อดีกว่านะคะ ตรงเนี้ยบรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยค่ะคุณลุง
อ่าได้ครับ
ไปค่ะลุง
ไปครับ
เอ่อ แล้วก็เชิญคุณสองคนออกจากบ้านด้วยนะคะ
เออฉันไปแน่ไม่ต้องมาไล่หรอก
เสียดายเงินค่าในหน้าตั้งสามแสนนะคุณแม่
แกจะบ่นทำไมล่ะเพราะแกคนเดียวไงเอาน้ำไปราดหัวเขาทำไมล่ะ
คุณแม่ก็ยืนด่าเขาจอดๆเหมือนกันนั่นแหละ
แกนำฉันก่อนนะ
คุณแม่นั่นแหละ จะเอาเงินสามแสนแล้วคุณแม่
เชิญแกกระทืบพื้นอยู่ตรงนี้แหละแกไม่ไปฉันไปเอง
คุณแม่